ลงให้น้องหน่อย พี่โทรหาอาจารย์ณรงค์ให้หน่อย พี่บอกกูจะมานั่งดูซะหน่อยไล่ไปหาอาจารย์ณรงค์
เออ ก็พี่เห็นก็บังสิ
กับณัฐดนัยทองล้นจากบีวินชลกับณัฐดนัยทองล้นจากบีวินชลบุรี และนรวิทย์เขื่อนแก้วจากเชียงราย
พี่ตุ้ง
ผู้ตัดสิน
ชูนิ้วด้วยนะ
คุณธรรมประพลเย็นจิต
ทีนี้ใส่กล้องลูก
โฟโต้
เออถ่ายรูปสวยนะดูแล้วยังไม่เคยได้รูปมันเลย
ใช่จ้างมัน200เนี่ย
ไม่มีเหมือนกันรูปแต่ว่าดู ตัวเขา มันขึ้นเขียวแล้วว่าขาวไม้อ่ะ
โฟโต้ ใช่
เป็นป้าย
หญิงคู่รุ่นอายุต่ำกว่า 19 ปีนะครับเซตที่ 1 นะครับ0เท่ากันนะครับ ฟานฟานกีกี้ เสื้อขาวชุดขาวนะครับ อยู่ฝั่งไกลกล้องนะครับ